จะเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังมันสว่างแล้วนี่ที่ว่ามันรู้เองได้อย่างไรเนี่ยสมัยอาตมากระทาอยู่อย่างเข้มข้นเขี่ยวกรรมอยู่คนเดียวจนหมดปัญญาว่ามันเป็นไปไม่ได้สุดวิสัยคนอย่างเราจะไปมีสมาธิมันเป็นไปไม่ได้เลยตายอีกจักแสนศาสตร์เนาะอ้อกูนี่ยจงเซือหูจักคว่พันบาทเนี่ยมัดปัญญาหลวก็เฮ็ดเฮ็ดซื่อนี่ซ้ำตายเห็ดอย่างไหนมันเกิดมาโง่มันเกิดมาปึก โง่ละล่ะว่าเป็นยังน้ำินดอกว่าสันโสงโง่ก็โง่ถ้าไว่บาดนี่วัสันเทศไปสร้างตายเนี่ยหเหตุปยาปเ้าวันหนึ่งเขียดให้เจ้าของมันจะงโง่ตายหลายสงบกับสงบมีแจ่คิดเดินสว่างมาลงมือเดินเดินไปจนหอดคำผลเดินไปเดินมาถ้าเดินตรงๆนี่คงจะไกลกว่าไปสกพนเพราะว่ามันไม่ได้หยุดเลยทั้งวัน ข้าวเขาเอามาให้บอกกินหัวมันมันสัวไหลมันปึกไหลหา,ามันเดินขานีปวดร้าวมาหมดเลยมันเป็นเดินสื่อ,อได้หะนะเดินคิดมันก็ไม่สงบอยู่นั้นเนี่ยแต่เราก็เดินจนกบพอมันมืดมองไม่เห็นทางเดินฝนเ,เริ่มตกกลัวงูงเหี้ยวเขี้ยวขอไปหาที่นั่งที่เนี่ยขึ้นไปกุฏิหลังน้อยห้องเดียว มันมีนกชนิดหนึ่งเป็นนกหางยาวๆหางกินตามสมทุมเครือไม้ภาษาบ้านนอกวันนกกรแตหรอกจอกมันจะห้องก็หองก้ง้ามมันจะเขานอนกับเง่ามมันจะออกมันเข้านอนทุกวันในสมทุมมันจะร้องก็ก็กกกมาเรียกคู่มันทุกวันเราก็เคยเห็นวันนั้นมันก็ร้องแล้วมันพบขํามืดแล้ว อขึ้นไปนั่งสมาธิดีกว่าไปเดินไม่ได้ไม่เห็นสมัยก่อนไฟฟ้าไม่มีถ้าขึ้นไปนึก็เป็นนั่งม้นงมวนขาลงนั่นี้ยังม้วนขาไม่เสร็จเลยเนี่ยต๊บเขาไปรถดบาทเดียวมันก็มีสติรู้อยู่ว่ามันเป็นนี่นี่น,น,น,นี่เราย่อมมีสติเข้าสมาธินี้ได้ตอนใหม่ๆมันเข้าเราก็รู้อยู่ติบ๊บหลดพวกปานอัดพระครูบาทเนี่ย เกือบบาทเดียวแล้วเลยข้างนอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่ใช่หลับตื่นอยู่ภายในที่ว่าเอกาที่ภาวะฆาโตรู้เด่นอยู่อันเดียวอยู่เนี่ยแต่ไม่ออกมาตัดผวังอันอื่นหมดเลยเข้าไปอยู่จุดนั้นไม่รู้จักว่ามันนานหรือมันช้าขาเนียวที่เดินมาปวดทั้งวันนี่ไม่รู้มันไปไหนมันหายไป ไม่รู้นานเท่าไหร่หูได้ยินเสียงใหม่ขึ้นเสียงดังกอกกอกกอก,กเสียงนกอันนั้นมันร้องแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงไก่ขันรู้ได้เลยว่านี่เวลาเชา้าไม่ใช่กลางคืนเมื่อหูก็ได้ยินอันนี้จิตมันก็ออกมารับรู้ภายนอกเออลำดับเหตุการณ์รู้ได้เลยว่าตอนเรานั่งง่วนขาลงยังไม่จบเนี่ยมันก็สงบ ตอนนั้นนกตัวนี้กําลังเข้าที่นอนเดี๋ยวนี้มันกําลังจะออกหากินแล้วเป็นวันใหม่แล้วไก่มันก็ขันลืมตาขึ้นก็เริ่มสว่างเวลานั้นไม่รู้จักว่ามันมันมันช้าหรือมันเร็วมันสั้นหรือมันยาวเนี่ยมันจะรู้เองว่ามันเข้าอย่างไรมันออกไปอย่างไรอันนี้ยังไม่ใช่วิปัสสนา แต่มันเป็นสมถะมันเป็นได้มันก็เสื่อมไปได้ให้เรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ถ้าทําบ่อยๆก็จะเกิดการช่ำชองยานอันนี้ซื่อว่าญานของสมาธิยานของสมถะยังไม่ใช่ยานของวิปัสสนาทีนี้ถ้าอยากให้มันเกิดยานตัวนี้ยานวิปัสสนานจะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้งไม่ต้องห่วงเรื่องสงบ จะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างคิดมาเลยเอิ้นมันมาโลดยิบมาวาชันมาคืดวาชันคอยไ่ได้ซื้อพระบาทดอกวาันแต่อย่าลืมรู้ตรงนี้ตั้งใจรู้อย่างเดียวนั่งแกจะคิดอะไรมาก็รู้อยู่ในอาณาปานาสติเรายังไม่ได้สวดเราจะสวดวันนี้ตอนเย็นข้อที่เจ็ดว่า จิตสังขารังปฏิสังเวทีอัสปะสามีติสิขติภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะอยู่ซึ่งจิตสังขารหายใจออกหายใจเข้าคือรู้ความคิดมันจะคิดอะไรรีบคืนมารู้ตัวคิดผู้คิดกับผู้ที่คืนมารู้อาการคิดอันเดียวกัน ต่อไปเมื่อรู้เข้าใจก็จะรู้ว่าอันคิดนี้มันก็คิดเองมันอันผู้คืนมารู้นี่ก็รู้อันตัวเดียวนี่หละถ้ามันคิดเรื่องจะไปโน่นไปนี่พอกลับมารู้มันก็หยุดแล้วเมื่อว่ามันคิดอยากจะกลับไปบ้านคิดปั๊บรู้ปั๊บมันไปหอดันระตูมันก็หยุดอยู่ตรงนั้นคิดอีกก็รู้อีกใหม่ๆนี่มันจะคิดมันจะดับ คิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับถ้าเรารู้ทันเท่าไหร่มันก็ดับไว้เท่านั้นตรงนี้จะเริ่มเห็นว่าอ้าวมันเกิดมันดับนี่เป็นญานหนึ่งของวิปัสนาญาณเขาเรียกว่าอุททะยับพญายานยานความรู้เห็นการเกิดการเกิดการดับเมื่อรู้ทีเข้ามันเกิดไม่ทัน เห็นแต่ดับวับวับลงไปเพราะว่าจะโผล่ขึ้นมาทางนี้รีบเข้าไปรู้ก่อนแล้วก็ดับวับเข้าไปอีกดับทีเข้าไปอีกตัวนี้จิตใจจะกล้าขึ้นมาไม่กลัวความคิดยิ้มอยู่ในใจเลยโออยากจะให้มึงคิดมากกว่านี้กูรู้มึงแล้วตอนนี้จะยิงพยองสักหน่อยรู้ดับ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 ก็จะเห็นเป็นอีกเขาตั้งชื่อมันว่าพังขายานพังขา ุปัสนาญาณญานตามเห็นความดับลงดับลงดับลงเห็นความดับลงดับลงดับลงแห่งความคิดนี่ก็จะเกิดกลัวขึ้นมาไม่ใช่กลัวตายกลัวจิตกลัวใจกลัวกิเลสตัณหากลัวสังขารตนเองเนี่ยพอโธ่บนเก่งปานนี้ก็ตาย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 จะเกิดพยาตูปัะนานญานขึ้นมาอีกละมันหลายซื้อขึ้อย่างนี้ มีญาณปรากฏรู้ขึ้นว่าน,น่ากลัวที่สุดเลยน่าน่ากลัวในเรื่องเหล่านี้ถ้ามันคิดชั่วก็น่ากลัวคิดไปเรื่องกามนี่สั่นสะท้านไปทั้งตัวเลยแอกอุย้ยเป็นตอย่างอันนี้ผ้าเกิดผ้าตายกลัวที่สุดก็คือถ้ามันจะคิดไปเรื่องกามเนี่ยมันจะเกิดเสียแวบในใจน่ากลัวเหมือนงูพิษตรงนี้จะจ้อง ฟันกันสนุกสนานแต่กันหน้ากลัวไปด้วยระวังไปด้วยต่อมาก็จะเกิดเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้อะไรอะไรมันโทษทั้งนั้นเลยหลงเข้าไปยึดไม่ได้ก็เกิดอาทินวะขึ้นมาอาทินวะยอยานขึ้นมายานที่เห็นโทษเห็นภัยแห่งวัฏสงสารเห็นโทษของสังขารที่มันปรุงมันแต่งมันหลงไปนี่ตอนนั้นก็จะเริ่มหาทางออกจากสิ่งเหล่านี้ มุ่นจิตุกรรมยตาหยาณขึ้นมาคือมีความรู้อยู่ในตัวในใจในี่ตลอดว่าจะหาทางออกแกมันอย่างไรที่นี่อยู่ต่อไปไม่ได้ช้าเท่าไรยิ่งไม่เป็นการนานเท่าไรยิ่งไม่เป็นคุณไปฝุ่นในบาทในพุ่นนี่นบ่ได้อยากได้จากเม็ดหูทิบตาทิบขีเดียดทัพบาทนี่ไปฝุ่น อันนี้เป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นยานฝ่ายที่ที่อบรมปัญญาเรียกว่าปัญญาภาวนาทั้งหมดระหว่างทานศีลภาวนามันมาพ่อ,อกันอยู่นี่พรมจรรย์ของเรานะโยมก็เหมือนกันพระก็เหมือนกันมาขยี้กันอยู่ตรงเนี้เกิดความกลัวขึ้นมาแล้วก็เกิดเห็นโทษมันขึ้นมาเกิดอยากจะหาทางออกมันขึ้นมาไม่มีทางออกจะทําอย่างไร ดับคืนเอาสังขารนี่แหละมาดูไอ้ที่มันปรุงมันแต่งนี่แหละเอามันมาดูใหม่อีกปฏิสังขายยานเนี่ยเอาขึ้นมาอีกเอามาคิดเอามาดูเอามาเลงเอามาแลมันมีอะไรล่ะมันไม่มีทางออกมันมีแต่มันนี่ดูไปดูมาก็จะเริ่มเข้าใจว่าโอ้มันเป็นธรรมดามันเกิดแล้วมันกระดับมันก็ผ่านไปผ่านไปกลัวก็เท่านี้รักก็เท่านี้ ประมาก็เลยเห็นความคิดนี่ผ่านไปเหมือนลมเหมือนแรงธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่มีความหลงเข้าไปยึดไปถือว่าเจ้าของคิดเจ้าของเป็นผู้ดีเจ้าของเป็นผู้ชั่วเจ้าของเป็นคนที่เจ้าของแห่งความรักแห่งความชังตรงนี้จะวางเฉยๆแั่คือคนง่บาดาในมหอนเนี่ยง่เป็นจโ,โจโลเจรอยู่ขันเนี่คนอื่นมาเห็นก็หาว่าเราใจจืดใจดำเข้าไปอีกเขาไม่รู้ เขาเอาอย่างมาห้ซื้อว่าห้พพอนอ่อยอินดีจังสันจังสีย่องงูก็มาเป็นเด้ในมหาวอนนี้มันก็เป็นญาณเอกแบบหนึ่งรู้เฉพาะตนเองสังขารุเปกขาญาณวางเฉยในสังขารทั้งหลายทั้งปวงความคิดก็คิดไปเหมือนลมเหมือนแรงผ่านว่ายผ่านไปคนอื่นมาว่าดีๆเขามาสรรเสริญยกย่องกับพโจโลซื่ออยู่บวบาดีน้ำเขาข่อน เขาด่าหัวห้ผู้อื่นเขียยแทนก็มีเจ้าของพปยั่งบ้านไปเขียยน้ำก้มูลมันจะเป็นเจ้าเจ้าเจ้าไปอันนี้ก็เป็นญาณอีกเลยหลัลงจากนั้นก็จะมีสัจญานุโลมมิจยาญาณเห็นอะไรก็ค่อยไปตามความเป็นจริงของธรมงธรมชาติกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมีความเห็นอนุโลมตามกับความเป็นจริงอันนี้เป็นทุกข์อันนี้เหตุให้เกิดทุกข์มันแม่นข้อมพระพุทธเจ้าพระสอนสุน,นีอันไหน เอาไปเอามานางฟังเทศบัดเหมือเพิ่นนี่มาฮอนเนี่มีแต่แนวเทศให้ฟังบัดเห็นต้นใหม่ก็เป็นต้นใหม่เทศคือมันกลายมาเป็นศีลกลายมาเป็นธรรมกลายมาเป็นเครื่องสั่งซ้อนจิตใจไปหมดเลยอันนี้อัตถกถาจารปุงสศัพ์ม,มามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เมื่อเราทําไปเราก็รู้เองไม่ต้องรู้จักชื่อมันดอกนี่ฝ่ายปัญญาแต่ฝ่ายสมถะฝ่ายสมาธิฝ่ายสงบ ก็มีดังกลาวมาห้าอันนั้นทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในการเจริญอาณาปานสตินี้ได้ง่ายที่สุดสองอันที่เล่ามาเมื่อวานการเป็นผู้มีความสุขและก็มีฤทธิ์มีเดชนั่นเป็นฝ่ายของสมถาะาแต่ฝ่ายที่จะมาถึงเก้าอันที่พูดนี้มันเป็นอีกแบบตัวนี้ไม่ได้ใช้สมาธิไม่ได้ใช้สติในน้อยใช้สติมาก อะไรมารู้รู้ไว้ก่อนรู้ไว้ก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาเวทนาวิตกความคิดทั้งปวงไม่ให้มันผ่านไปเปล่ามันจําอะไรมันคิดอะไรรู้มันไว้รู้มันไว้นานๆเข้าก็รู้ว่าโอ้มันเกิดขึ้นอย่างนี้มันตั้งอยู่เดี๋ยวนี้มันดับไปแล้วอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาอีกแล้วอย่างนี้จิตจะมีสติมากขึ้นสมปัญญะมากขึ้นก็เป็นสมาธิเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่ง บางทีท่านตั้งชื่อมันแปลกๆท่านบอกว่าอนันตริกะสมาธิสมาธิที่ไม่มากสมาธิที่ไม่น้อยสมาธิที่ไม่หมดสมาธิที่ไม่สิน้นมีอยู่คเคล้าเคลียอยู่ตลอดจึงเรียกว่าอนันตริกะสมาธิต่อกันไปไม่มีช่องว่างไม่จบไม่มากไม่น้อยเราได้ยินพระท่านสอนอยู่หรอกสมาธิมานันติกััญญะ มหุสมาธินาเตนะสมอนวิชตมมิตอิธรรมปิธรรมเมรตนงังปณีตังเหตุนมนแก,แก่แจแจตัยบาทเอาเงินมานะมันก็สอนอยู่เจ้าของกระสวดให้เจ้าของฟังอยู่ไม่มีสมาธิใดทำใดเสมอเหมือนอน,นันตริกสมาธิาสมาธิมานันตริกันยามหุสมาธินาเตนะสมอนวิชติตอิธรรมปิสวดอยู่เรื่อยอยู่ดอก พิ่นก็สอนอยู่สมาธิชนิดนี้ดีกว่าเข้าไปในฌานลึกๆคือรู้อยู่ตลอดซึ่งความคิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆจิตจะค่อยปล่อยจะค่อยวางยานก้าประการนั้นไม่รู้จักชื่อมันก็ตามแต่มันก็จะไล่กันมาเป็นลําดับเพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อเป็นภาษาบาลีแต่ความรู้สึกตัวจริงๆเรารู้จักเหมือนกันกับน้ําถ้าไปถามน้ําเอาไปถามเมรว่ามันหยั่งนี่ ขมรก็สิบัตตึกนตัวขัาไปถามคนเล่าว่าน้าถ้าไปถามแขกอินเดียว่าปลานีเหี้ถ้าเอาน้ําไปถามแขกอลับว่ามวยยาไปถามพี่น้องชาวจีนวบาจุ้ยเอาไปถามฝรั่งว่าวอเตอร์ขี้แทกก็น้ำหล่ะจะไม่ยังเขามาถามเฮาเฮาว่าน้ำเฮาก็ปรจักคือกันแต่เขาก็คงจักอยู่คนละเหมือนกับยานที่เล่ามาเนี่ยเราพูดไปก็ลืมไปมันเป็นภาษาง แต่เราจะรู้เองถ้าเข้าไปตรงนั้นลองหัดรู้เข้าไปรู้เข้าไปรู้เข้าไป,าไปนี่ก็จะเห็นความเกิดความดับดับลงดับลงดับลงไม่ต้องหูจักสักโอ้อันนี้อุทยพยานละโวย้ยโอ้นีพังคานุปสนาญานละโวย้ยโอ้อันนี้พระยตูประธานายานละโวย้ยนี่อาทินายานละโวย้ยบกหูจักรยานหัวมันหนัว่าใจเหตุเป็นผู้หูมันขึ้นอย่างนู้นหูนั่งจ,องจ้องจอหูนอนหูเดินหูอยู่นี่ เพราะมันคิดได้ตลอดเราก็รู้มันได้ตลอดโมเมนต์ว่าสิไปยืนเมื่อคํำแอวตักจะฝีงแดดดูฟังสาตะกันยังสิเิดคาคามันบริวาตัวมันเอาอยู่จังสรรคมเกิดโอ้มันอยูจังสัรครู้เขา้ารู้เขา้ามันก็เกิดความรู้ที่ชํานาญขึ้นเอาพูดไปพูดมามันก็สว่างฟ้าสางเอกอย่างเกา่าเมื่อใหม่คือเกา่ามันสิมีบันไดแหละเป็นปีใหม่ปีเก่าเจ้าว่า วันที่หนึ่งมกราก็คือมื้อนี้แล้วตะเวนขึ้นมันก็แจ้งแต่วันตกดินวันที่หนึ่งมกรามันก็คําเหมือนเมื่อวานนี้แล้วมาสมมุติกันว่าปีใหม่ปีเก่าจริงๆแล้วเอาเหมือนที่ท่านสวดเมื่อเช้านี้ได้กำไร อตีิตานานวาขมายนาปฏิกังเขอนาคตังยาตะติตาบะฮินันตังอาปตานจานาคตังคว่าอย่าคำหนึงถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอะไรทั้งหวานชื่นคืนขมระทมทุกข์ของปวงจิตที่ผ่านมาเหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหูนกลับคืนมาอย่าห่วงใยถึงอนาคตยังมาไม่ถึง เพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มืออื่นนี่สิมีบ่มันเป็นสิมับสบอจังน้อยนี้ว้สัยนยิ่งบอกว่าไม่พึงกำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัทธัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุป,ปังตังวิทรามนภพูหาเย ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแพลนพึงพ่อคูณอ,อ,อ,อาการเช่นนั้นไว้คำนี้มีความหมายลึกซึ้งอะไรละ่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้ามันเกิดดูดีนี่ธรรมนั้นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจึงเรียกว่าธรรมอนลมหันใจเขานั่นก็ธรรม ลมหายใจออกนั่นก็ทำหน้าแม่มาแม่อยู่นี่ตั้งแต่เกิดจนปานนี่บ้านเดียวเศร้าเมื่อยจะเถื่อนเฉพาะหน้านี่ผู้มันเขาจึงว่าเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยู่นี้ก็หันใจอยู่นี้อยู่หันก็หันใจอยู่หัน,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 นไม่งอนแง่งพรานแข่งพอกพูนอาการที่รู้อย่างนั้นไว้ความคิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้มันขณะน,นี้ความคิดปัจจุบันนี้ถ้าอย่างนี้ ก็จะเป็นผู้เข้าถึงปัจจุบัน,นธรรมอดีตก็ไม่อยู่อนาคตก็ไม่อยู่ชีวิตจริงๆอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้อยู่ที่อดีตไม่ได้อยู่ที่อนาคตเมื่อมาถึงปัจจุบันเห็นได้อย่างชัดเจนก็จะไม่มีความทุกข์เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบันนั่งอยู่นีนฝุ่นคืดเมื่อบ้านผมคืดไปหาปิก,กายปิรก,กรผลคืดวิ่งสากหนาผมก็มีเดียวเนี่ เจ้าของนั่งจนเถือน,นอยู่นี่มันหลักหนี้จกักทีนี้ถึงบทสรุปอีกบทหนึ่งถ้ามันคิดมากกว่าอเชวกิจมาตปังโกจันยามลระนังสุเวนะฮิโนสังกลันเตนมหาเซเนนมาจุนามืออ่นีสิตายกะบบฮูวาจันจักสิตายเหมื่อนไหนไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้ เพราะเราไม่สามารถผัดเพี้ยนกับพระยามัจจุราชผู้มีเสนามากได้เพราะฉะนั้นผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาทเอวังวิหาริมาตาเปิงอโหระธมตันทิตังตังเวพระเทกรตโตติสันโตอจิกเตมุนีงุนีเจ้าผู้สงบกล่าวเรียกบ,บุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียจค้านอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ได้แม้เพียงคืนเดียวราตรีเดียวก็มีค่าอย่างน่าชมโยจะวัชตังชีเวทุสีโลอสมาหิโตเอกาหังชีวิตังเสือโยสิรวันตัสสะชายิโนมีชีวิตผ่านมาร้อยปีแต่ไม่มีคุณมีค่าไม่รักษาศีลไม่พัมเพียนภาวนาเพียนเพ่งพิจารณา สู้ชีวิตวันนี้คืนนี้เพียงวันเดียวไม่ได้ประเสริฐกว่าขันเป็นผ้ากันตายมือนี่นั่งสลาบอยู่ี่มีผู้ใดมอยและแมงมับลงไปนี่บบไปนรกมอน,นีไปสวรรค์ต่ำสุดคือไปสวรรค์หรือสามันที่สุดไปสู่ความเป็นมนุษย์ในตระกูลที่ดีงามพรั่งพร้อมด้วยมนุษยสมบัติสำหรับวันนี้ คุจะว่าร้อยปีที่ผ่านมาไม่มีศีลไม่มีการเพียนเพ่งภาวนาวันนี้วันเดียวเอกาหั่งชีวิตตังเสออยโยเสออยโยไปวันนี้กว่าชีวิตเพียงวันเดียววันนี้ประเสริฐกว่าศีลวันตัศชายินถ้าหากเขามีศีลถ้าหากเขามีฌานคือการนั่งเพียนเพ่งอย่างนี้ เพราะนั้นเจ็ดวันของเรานี่มีค่าที่สุดในจำนวนสามร้อยหกสิบห้าวันของหนึ่งปีเอาบ้าดน,นี้แต่ห้าตั้งอกตั้งใจเวลาห้าิเบิดแล้วได้มาหอนมือนี่จิตใจขึ้นหลังแล้วได้ขันผู้ไดมาแต่มือแรกมีแต่คือทอดข้อมหลังแล้วบาทนี่มันเมื่อหนาเบิดแล้วเบิดบนไปแลวขึ้นหลังไวๆไ,ได้บานนี้ยือเท่นหน้าพอ่อนาแม่คึอนปอดผู้ตายเสียดายผู้ยัง่ง ขันผู้ได้นั่งสงบสงสารหอนยาคูโอ้ยพนหลุดบวชเลื้องเออเออซื่อบอสงบบอจังยางพ้นไปเวียนมาจังไปจังสั่นจังสี่ไปหุ่นได้บัดเพราะฉะนั้นบัดนี้มันอยู่ตัวแล้วนะกายก็พอดีแล้วกินข้าววันละครั้งเดียวนอนกับดินกินกับหญ้านี่กายมันลงตัวแล้วฝึกมาสามวัน จิตก็กําลังจะลงตัวแล้วย้อนคืนหลังแล้วเริ่มจะจําบาปเก่าเริ่มจะจําบุญเดิมขึ้นมาแล้วจังหน่อยเพิ่งจะหาจกของหน่อยนะฮใบอยากไปหาท่านแต่ตัวหันมันหากเป็นเองจิตใจอ่อนคือหลอบฝ่ายหลายหลอกมากมามใจให้ไไซคือหนามอโนมาว่างไงมันสซมีบาหไหลายห่วยหอม,หอมเมื่อจิตใจแจ่มใสเบิกบา,บานบุญทั้งหลาย คุณงามความดีทั้งหลายจะไหลหลั่งออกมาเป็นปุญญาพิสันทะท่อทานแห่งบุญคนโบราณบัญจงวา่าใจให้่ใสคือนน้ำอโนมาว่างไงแแพงเอ้ยมันซิมีบ่อให้หลายห่วยหอมโรมหมายกว่าเมื่อใดจิตใจเราไม่คุณมัวมันแจ่มใสเหมือนน้ําความดีความงามอื่นเหมือนห้วยเล็กห่วยน้อยจะไหลลงมารวมอันใดก็เป็นบุญเบ้ ขันใจจำใสเบิกบานสงบแล้วโอ้ยไปกินน้ำห่อนเพิินต้มอยู่ฝนสิกุ้มเพิินบ่นอนลูกหลานมาอดตาลับคับตานอนต้มน้ำห่อน,น,หอนให้แม่ไงพ่อไงกินบ่เมนจะเอาบุญเบิดป๋าพ่อไงแม่ไงระบอกมันคืดไปเองบ้านนี่มันใสขึ้นน้ำอโนมาวาังไงบุญเล็กบุญหน่อยเห็นเกิดขึ้นเบิดผู้มาจังหันวันสอนเลี้ยวบังนาพ่อนำตาลังนำตาไหล หู้ลงคนทุกทกถือกระติบเขาเหี้ยนเหีนถวยต้องหล่อบองหน่อยใส่มากขันเป็นเล่ารวยกว่านั้นเล่าคือเสือเอาเนี่ยดีมากหลายากวนั้นลาเอ้ยเจ้าสมัมีบุญไม่กูสไปเห็นคุณงามความดีของผู้อื่นกันนี่มันอยู่ที่ใจถ้าใจขุณมัวเร่าร้อนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ตนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ผู้อื่น มองแต่โทษของคนอื่นมีแต่เรื่องที่จะกอ่อกรรมทําเข็นก่อเวรสร้างกรรมให้ตนเองและโลกนี้ให้เร่าร้อนเพราะฉะนั้นเข้ามาวันที่สามที่สี่นี่ใจเจ้าเริ่มใสใสเลยพอใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ยบุญสิเกิดได้หมดนี้บุญเกิดคักไหลออกทางตาคนได้บาตรนั่งหายคนนั่นนัป้ายนั่งไป,งไปข่อยเงียงไม่ใหญ่อันหนึ่งยยอยู่ดีๆลุกขึ้นยืนไห้เวอเวอเเขึ้น ให้ยั้งเลยไม่ไงหายใ,ใจยาวๆเห็นบ่เมื่อวานในบุญเกิดบริท่นน้ำมูหายเวอร์เวอร์ขึ้นมันมาเป็นความโมได้อันนั้นความดีมันไหลออกมาใจอ่อนนี่เป็นใจบุญใจแข็งกระด้างใจบาปอันนั้นเพิ่นนั้นมันอ่อนแล้วมันยังเสียคอยนุนน่มนวลนมุทุตังจิตตังละหุตังจิตตัง จิตนุ่มนวลจิตอ่อนโยนจิตเบาโปร่งหายเครียดหายกังวลอยากได้บุญน้ำพันหน่อยอกหน่อยใจยก็สร้างมันดอกจื้อไว้ได้ขันมันสิไหายเยสุไปไห้หนะ้ำมันเด้เยสุไปซอยมันไห้หลาย,ายแต่วันมันสิไหาเท่าเทไรแหงไห้เป็นเขาพัสบากคอยนี่หล้วแห่งโตการไห้เก่งตะกี่นางสมาธิที่ไห้วบาดมือ มันคือเห็นบาปเจ้าของแนะ่คือเห็นแม่นี่ที่มันขักไหลจะแม่นดีหลายแม่นีวยวไอเอาอีอย่างเนาะไปตอบบุญแทนคุณเล่าจะให้เล่ามาปฏิบัติทำคือเฮ้าเด้ฝ้าห้องซื่อเจ้าของห้คือห่อนแม่ประสัวตายแท้ตแต่เป็นบาวปรสันซื่อเรากินขวดละวใส่พันหาพันบ่เห็นคือห่อนแม่จจกเชือไปเข้าครับเข้าบ,บ,บาหมดทีละหมื่นสองหมื่น คำเดียวกับพญาโอ้ยไหเมกูกินน้ำเด้เอ๊กับบกขิดมันมานั่งบวชนั่งสมาธิไปสัน่นกินข้าวเมือ่อเรือมันนัง่งคึ้หอดเพันเดินจงกรมไหม่พ่อมากอกดึกหัวเจ้าของขึ้นอ,อย่างนี้นตะกี้สั่งมนบกขิดหอดพันใจมันแข็งกระด้างบ่มีหูหอมทำเดินจงกรมไปฟ้าร้องตึง้งใจอ่อนโย่โอ้ยแม่กูขึ้นจะึ้หอดหลูกนอกได้ยินเสียงฝาห้อง โงมือขึ้นนบสาสุเด้อเอออยากให้แม่ผู้ขาขึ้นหอดผู้ขาเด้อให้ผู้ขาขึ้นหอดแม่ผู้เดียวย่านแม่ผูกขึ้นหอดเจ้าของเพงงงงงิ่นบบได้ฝึกหัดคือเข้าว่าฉันเข้าได้ฝึกหัดขึ้นหอดกับสิพ่ออ๊ดได้ขึ้นพันว้าสิอ๊ดได้ผัดหั่เจ้าของเขื่อไปเขึ้นมามันคือสัวตายแทละบัดเนนหน่อยมันเนอาหารอยวดเนินพันน้องอาจารย์ให้เห็นอย่างเราอะ คอยเป็นวัดตัวคอยไปจุไให้ยังไหนว่าสันพัตตัวเขาหันหนาลีสเส้นดวงตามันเป็นจิตใจเฮาอ่อ,อนโยนแล้วมันจะเห็นบาปเห็นบุญจังน่อยก็ปีนถงทนันตี้ไม่ใไงเพราะจะมีคาลดเมื่อบานบ่อนอยากทําบุญนั่นอยากทําบุญนี่ก็อดเอายาสุธานหลายมันจะเบิดค่าลดใก่จะห่อนมือเพิ่นหักเป็นไหนบุญมันเกิด อันมือสองมือหันมิแตอยกหลักเมื่อบาบมันมายังแห้งกำลังมันยังแห้งอยู่โอ้ยมาหลงฟังมาหลงมานหน้ามูแถวนอกฮนเนี่ยประธานบ้านกะไกอยากหลักเมื่อขันไปหามืออื่นมือหื่อเนี่ยพยานมันเบิดมาทีมันสิจบหนีจากสิได้มื่อหนีจากมูเลี้ยวบางพูนันก็เป็นตะคิดหอดเลี้ยวบางพูนีก็เป็นตะดี คือบังพีบังหน่องบังลูกบงังหลานบาดนี่ข้าเจ้าก็มีเวียกข้าเจ้าก็มีงานปาถิมเบิดไล่ละถิมเวียกเกาการหลังไม่หนุ่งไม่ยากบได้รับได้นอนน้ำเผาหวานทั้งเครื่องหวานเครื่องสมบ่มีหายขาดแค้นหามาหายเฮากินพวกไปเสือ้อผลตาตีตาล้านไปเตลเดกผลเมืองอุดรเมืองสะกดตบบพ่อบาดนี่ไปเมาตลาดเขา ยอยากเห็นยุไก่ว่าลินเด้เไก่พูดดินเดมันก็อจะบุอึดพวกพักนั่งอ,างอ่านหนมาทั้งนี้ผัดอึดบาดจังสันแล้วมันถักเป็นมาพอ,อย่ำเถาบุญเฮาตั้งแต่เกา่าตั้งแต่ยังนุมหน่อยมวดเหล่นหวนหี่เถาไกล้สิตายผัดเศร้างูเศร้ายาห่หาบุญหากุศนไปแล้วได้บาดเนี่ยแต่บเห็นหุ่งก็ซักไหม่กันเถามากระบอกเป็นยังดอกสานหน้าจังตาดี อ้าวบันนี้หนึ่งโมงห้าหกนาทีสมควรแก่เวลาฟ้าสางแล้วตั้งอกตั้งใจเลิกกันไปพักผ่อนขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมสามมาทิฏฐิอันถูกต้องจงบังเกิดมีในจิตในใจอย่างงอนเง่นองคอนแคลนมีจิตใจสะอาดสว่างสงบพบมรรคาอันบริสุทธ์ิและสดใส เสกชีวิตด้วยมันสมองมือสองข้างให้เจริญรุ่งเรืองโชดช่วงดุดดังดวงไฟส่องทางชีวิตของท่านไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอน